มาแล้วครับ ชุดใหม่นะครับ ชุดนี้จะเป็นเสื้อยืดเยอะหน่อย นี่ครับ โอ จี ในกางเกงวัยรุ่นมีตัวนึงครับ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ไซส์ small short ครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า นี่ครับ ไอรอน เสื้อวงครับ วัยรุ่นตามหา อันนี้ได้ดู ลายปั่น นี่ก็ปั่นครับ รอบซอมบี้ แวน ครีเอเตอร์ ไทยเก่าครับ สายเมทัล หน้าหลัง ฮาร์เลย์ ป้ายเอวิลน้ำเงิน เอ้ย เอวิลแดงครับ ตัวนี้แปลก นี่ก็ธรรมดาครับ เด็กๆ อ๋อ กางเกงครับ นี่ ใหม่มือหนึ่ง ใหม่จัดเลยนะครับ รองเท้า รองเท้าเบอร์สี่สิบสองครับ คู่นี้ เบอร์สี่สิบสองครับ เบอร์สี่สิบเอ็ดครับ เบอร์สี่สิบเอ็ด หนักใช้ได้ นี่เบอร์สามเก้า แล้วก็อะไรกัน ไม่มีอะไรแล้วครับ นี่เอา ไว้เจอกันในไลฟ์นะครับผม บ๊ายบาย